ปกติเจ้าส้มคือแมวที่แสนสุภาพ มันจะมานั่งส่งผมที่ประตูทุกเช้าก่อนไปทำงานเสมอ แต่วันนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ดวงตาของมันดุดันและแข็งกร้าวอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ทันทีที่ผมจะก้าวออกจากบ้าน เจ้าส้มก็กระโดดมาขวางประตูไว้ มันแยกเขี้ยวขู่ฟ่อพร้อมกับตะปบเข้าที่หน้าแข้งของผมจนเลือดซิบ ผมทั้งเจ็บทั้งโกรธจนเกือบจะหลุดปากตวาดดุมัน ที่จู่ๆก็มานิสัยเสียใส่ ทั้งที่วันนี้ผมมีนัดสำคัญ และต้องรีบไปรอรถตรงจุดนัดพบหน้าบ้านให้ทันเวลา ผมพยายามจะผลักมันออกไป แต่มันกลับกอดขาผมไว้แน่นไม่ยอมให้ก้าวผ่านประตูเด็ดขาด ทันใดนั้นเอง เสียงเบรกดังลั่นสนั่นถนน ตามมาด้วยเสียงโครมครามของการปะทะจนพื้นดินสั่นสะเทือน รถยนต์สองคันพุ่งชนกันอย่างรุนแรง ตรงจุดที่ผมควรจะยืนรอรถอยู่พอดี ผมยืนตัวแข็งทื่อด้วยความช็อก วินาทีนั้นผมก้มลงมองเจ้าส้ม ที่ตอนนี้กลับมานิ่งสงบเหมือนเดิม ดวงตาสีเหลืองคู่นั้นไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่มันยอมโดนผมโกรธ ยอมทำตัวเกเร เพื่อรั้งชีวิตของทาสคนนี้ไว้จากความตายที่กำลังรออยู่ข้างหน้าเพียงไม่กี่ก้าว ความรักของสัตว์เลี้ยงบางครั้งก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงจริงๆ และถ้าวันนั้นผมไม่เชื่อสัญชาตญาณของมัน วันนี้ผมอาจไม่มีโอกาสได้กลับมากอดมันอีกเลยก็ได้